ซีโมน ซีโมน ซีโมนเอ้ย ซีโมน มีหูไหมซีโมนนั่น ซีโมน ซีโมน ซีโมนมีหูไหมลูก ซีโมน เออ ไม่ได้ยินเลย เหมือนอนุทินเลยว่ะ ไม่เคยสนใจแม่เลย ซีโมน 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 ได้ยินแม่ไหม ซีโมน ไม่สนใจแม่เลย ซีโมนเอ้ย แม่โม แม่โม แตงโม แตงโมเอ้ย ได้ยินไหม แตงโม แตงโม เอานั่งลง แตงโมนั่งลงลูก แตงโมนั่ง สวัสดีจ้าก่อน อะไรสวัสดีค่ะก่อน ค่ะ เก่งมาก เอานั่งลงก่อนลูก นั่งลง เอาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เก่งมาก